อ้าวใส่ใส่ ใส่ อ่าเอาเอาใส่ให้หมด ใส่เก็บเก็บ เก็บ แล้วเบิกหยิบ เออโอ้ เรียงเรียงเรียงดีๆลูกเรียงดีๆเออเอาใส่ ใส่ เออ อ่ะ อ่ะ
ยืนขึ้นบ้างสิ ยืนขึ้น
อ่ะเอาไปใส่เอาไปใส่
เดินขึ้นไปเดินไป
ใส่ดีๆเออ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  ใส่ใส่ใส่ เออเก่งตบมือตบมือให้ตัวเองก่อนตบมือ ตบมือตบมือก่อน
เอาวางไว้ตบมือก่อนตบมือก่อน
ตบมือโอ้เก่งพอแล้วลูกพอแล้ว
ทำครั้งเดียวไม่ทำอีกหรอก
อ้าวตอนนี้ลงใส่ตะกร้า ไม่
เดี๋ยวลวงช้ำหมดแล้วกูไม่ต้อง